ออกเดินทางไปตากลมชมวิวไกลสุดลูกหูลูกตา ซึมซับบรรยากาศดีๆบนเกาะช้าง ผ่อนคลายสมอง โดยการล่องเรือกอนโดล่าเมืองไทย ณบ้านสลักคอก และยังมีหมู่เกาะมากมาย ที่ให้เราได้ดำน้ำดูฝูงปลา มีอาหารทะเลอร่อยๆ ให้เราได้กิน มีโฮมสเตย์ติดทะเล และรีสอร์ทที่บอกเลยว่าสุดคุ้ม และเชื่อว่าเกาะช้างเป็นเกาะแห่งความทรงจำในวัยเด็กของใครหลายๆ คน รวมถึงผมด้วย และเมื่อเวลาผ่านไป ผมก็อยากจะรู้ว่าที่แห่งนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง จะเหมือนเดิมหรือเปล่า เรามาอัปเดตเกาะช้างปี 2025 กัน
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับรายการเกาะล้อพาเที่ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปอัปเดตสถานที่เที่ยวเกาะช้างกันรอบล่าสุดที่ผมไปเนี่ยโอ้โหก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะคือไม่ได้ไปมาหลายปีแล้วอันนี้ก็ถือว่าไปสถานที่เที่ยวเดิมอีกครั้งแต่ถ้าในภาพจำของผมนะเกาะช้างเนี่ยคือสถานที่ที่ดำน้ำแล้วสวยใสปะการังเยอะซึ่งไปเที่ยวเนี่ยโหมาถึงตราดไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมซึ่งการที่เราจะข้ามไปเกาะช้างเนี่ยเราก็ต้องไปขึ้นที่อ่าวธรรมชาติรอซื้อตั๋วกันตรงนี้เนี่ยใครที่จะมาก็ให้เตรียมเงินสดมานะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะไม่รับสแกน สวัสดีครับ5 คนครับ
5 คนผู้ใหญ่หมดเลยนะ
ใช่ครับผม
5 คนผู้ใหญ่หมดเลย
ช่วงนี้รถเยอะคนเยอะนะครับ นี่ได้มาแล้วเรียบร้อย เรือนี้เรือเฟอร์รี่มีไหมอ๋อตัว
ค่าบริการเรือไปเกาะช้างเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติคนละ 80 บาทต่อครั้ง ส่วนราคารถยนต์เดินทางไปก็ 120 บาทต่อครั้ง เตรียมเงินสดมาด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่เขารับแต่เงินสดเท่านั้น
นี่นะครับเราก็มาเกินครึ่งทางแล้วก็ประมาณ 20 กว่านาทีได้ ฝั่งนี้เนี่ยคือเป็นเกาะแบบสุดลูกหูลูกตาแล้วก็น้ำทะเลคือช่วงนี้เรียกได้ว่ากำลังสวยกำลังใสเลยครับผม ไม่ได้มาเกาะช้างนานแล้วก็มาอีกรอบมาอัปเดตกันสักหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ถึงจะเป็นช่วงหน้าร้อนนะแต่ก็สบายๆนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยคือลมเย็นเลย
และเมื่อเรามาถึงท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณเหนือสุดของเกาะเลย แล้วเราหันหน้าไปทางเกาะช้าง เราจะพบว่าถนนที่เราสามารถเดินทางได้มี 2 ฝั่งครับ มีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ซึ่งถนน 2 เส้นนี้จะไม่บรรจบกันนะครับ ซึ่งถ้าไปฝั่งขวาทุกคนก็จะได้พบกับโรงแรมทุกระดับรวมกันมากกว่า 30 แห่งมีร้านค้ามากมาย ใครที่ชอบความคึกคักต้องเลี้ยวขวานะครับ แต่ตอนนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเกาะช้างกันก่อนเลย เกาะช้างตั้งอยู่ในเขตแหลมงอบ จังหวัดตราด เป็นจังหวัดชายแดนภูมิภาคตะวันออกของประเทศไทย โดยบนเกาะช้างนับว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในทะเลอ่าวไทย และเป็นเกาะที่ใหญ่อันดับ2ในประเทศรองลงมาจากภูเก็ต จากการเรียงตัวกันของบรรดาหมู่เกาะน้อยใหญ่รวมกว่า 52 หมู่เกาะ มีลักษณะคล้ายกับรูปของโขลงช้าง เดินเรียงตัวกัน จึงทำให้เรียกว่าเกาะช้าง โดยลักษณะส่วนใหญ่ของเกาะช้าง มีภูมิประเทศเป็นที่เขาสูง มีผาหินสลับซับซ้อน และเกาะช้างยังมีสภาพป่าอันอุดมสมบูรณ์เหมือนกับที่ทุกคนเห็นเลยครับ
ถึงแล้วนะทุกคนกับเกาะช้างนะครับ เดี๋ยวทริปนี้เราเริ่มจากการที่ลงจากท่าเรือมาแล้ว เราเลี้ยวซ้ายมาก่อนเลย มาชมความสวยงามของธรรมชาติที่เกาะช้างกันกับที่บ้านสลักคอกครับผมตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่านั่งเรือกันไปชมธรรมชาติแบบเต็มที่เลยนี่ แล้วก็นั่งจากฝั่ง คือตรงนี้เนี่ยเรากำลังจะขับไปใช่ไหมแค่ประมาณ 20-30 นาทีเนี่ยก็ถึงแล้วนะครับ ไม่ไกลจากท่าเรือมากไปลุยกันเลยครับทุกคนกันที่บ้านสลักคอก
บ้านสลักคอกนะครับเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ชุมชนนี้นะครับตั้งอยู่บนวงกลมลักษณะคล้ายกับคอกสัตว์ มีทางออกเป็นทะเลช่องแคบๆ ที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมที่ผมมองว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็น่ารักมากๆหนึ่งเดียวของประเทศไทยเลยก็คือ การล่องเรือมาดหรือเรือกอนโดล่าเป็นพาหนะที่มีมาตั้งแต่ในสมัยโบราณของชาวบ้านแถบนี้ ลักษณะจะเป็นเรือขุดทำจากไม้ตะเคียน ใช้วิธีการแจวในการล่องไปตามผืนน้ำซึ่งชาวบ้านสลักคอกดำรงชีพด้วยการทำประมงพื้นบ้าน และหมู่บ้านแห่งนี้มีพื้นที่ป่าชายเลนมากกว่า 600 ไร่ เป็นที่ที่กว้างมากทุกคนเป็นป่าชายเลนที่ขนาดใหญ่ที่สุดของเกาะช้าง ชาวบ้านที่นี่เขาเก่งในการแจวเรือมากทุกคนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงได้ทำเรือมาดมาเป็นอาชีพเสริมให้กับชุมชน โดยจุดขายของที่นี่ก็คือป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์พร้อมทิวทัศน์จากธรรมชาติอันบริสุทธิ์ครับ และที่นี่เป็นชุมชนแรกที่ริเริ่มทดลองใช้บอนจุลินทรีย์น้ำเค็มดาต้าบอนเพื่อบำบัดน้ำเสียในคลองข้ามวัดคามคชทวีป ซึ่งได้ผลเป็นที่น่าพอใจ และสามารถขยายการทดลองไปให้ใช้ในหลายที่ทำให้ชาวบ้านตลอดจนหน่วยงานท้องถิ่นเกิดความเชื่อมั่น และนำบอนชนิดนี้ไปแก้ปัญหาน้ำทะเลที่เน่าเสียต่อไป ซึ่งทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนต้นแบบของจังหวัดตราดในการอนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมสู่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างยั่งยืน
ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นชุมชนประมงเล็กๆ ซึ่งกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวก็จะมีทั้งพายเรือ แล้วก็นั่งเรือแบบนี้เลยครับ นี่มีพี่เขาพายให้นะ ชมธรรมชาติกันแบบชิลๆสบายๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่งได้สองคนเนาะตรงนี้ ไป ไป ไปครับทุกคนมาพร้อมลุยมาได้เลยครับ นี่มีร่มให้ด้วย ครบเซตมา นี่เราก็มี เป็นกัปตันส่วนตัวของเรานะครับ <laughs> บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีถ้าเราสังเกตบนฟ้าเนี่ยเขาจะมีพวกเหยี่ยวอะไรอย่างนี้ด้วยอยู่ในบริเวณป่าโกงกางตรงนี้นะครับนี่นะครับ จอยดู ป่าโกงกางนะฮะ
ล่องเรือลัดเลาะไปตามคลองเรื่อยๆ จนมาถึงเส้นทางที่เป็นปากอ่าวสลักคอกสวยงามมากครับ ถ้าใครได้มารับรองว่าโรแมนติกจริงๆ และใครที่อยากมานั่งเรือมาดแบบผมค่าบริการเพียงคนละ 200 บาทเท่านั้นนะครับ ใช้เวลาได้ถึง 40-50 นาทีเลย 1 ลำเนี่ยรับผู้โดยสารได้ประมาณ 4 คน รับรองได้ถ่ายรูปน่ารักๆกลับไปลงโซเชียลระหว่างล่องเรือแน่นอนครับใครที่มากันแล้วก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นกันด้วยเพื่ออนุรักษ์พื้นป่าชายเลนสลักคอกให้ยังคงความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ต่อไป
มันจะมีแบบว่าบางป่าโกงกางเป็นแบบสถานที่แบบอนุรักษ์ปูดำตรงนี้คือปูดำแบบอื้อเลย <laughs> ปูดำอื้อเลย600กว่าไร่ใช่ไหมครับที่เป็นพื้นที่ป่าโกงกาง600เท่าไหร่นะครับ650อ่ะนะใครอยากฮีลใจกับธรรมชาติต้องมาที่แบบนี้นะคนที่ต้องการความสงบจริงๆอ่ะบางทีแบบไปนั่งเรือแล้วมีเสียงเครื่องอ่ะมันอาจจะแบบไม่ได้ feel พักผ่อนขนาดนั้นอันนี้คือเสียงพายนี่ตรงนี้นะครับเราสามารถขึ้นบนหาดทรายบริเวณนี้เพื่อจะถ่ายรูปได้ นี่ขอบคุณครับนี่ ตรงนี้จะสวยนะครับเวลามาถ่ายรูปไปเธอ นี่ครับอยู่บริเวณ ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สันทราย นี่รอบๆวิว บรรยากาศนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปกันซะหน่อยไปเธอเตรียมโพสเดี๋ยวตั้งกล้องไว้
และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งสถานที่ที่ถ้าใครมาเที่ยวเกาะช้างผมแนะนำเลยครับต้องมาให้ได้เป็นบริเวณป่าชายเลนบ้านในนาสลักเพชรหรือที่เรียกกันว่าสะพานแดงเกาะช้างใครที่รักธรรมชาติตรงนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์สุดๆมาสูดอากาศถ่ายรูปสวยๆและเดินชมธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของเกาะช้างเดินชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันได้ที่นี่เนี่ยเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาชมความสวยงามของป่าชายเลนท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศโดยทุกคนจะได้เดินบนสะพานไม้สีแดงตัดกับสีเขียวของใบโกงกางดูสวยงามมากเลยทุกคนบรรยากาศดีสุดๆ
เป็นไงทุกคนกับการล่องเรือที่สลักคอกนะครับเดี๋ยวต่อไป ผมจะพาทุกคนไป ชิลๆกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวพาไปชมแบบว่าวิถีชีวิตชาวประมงเหมือนกันเดี๋ยวพาไปตกปลากันแล้วก็ทำกิจกรรมกันแบบเต็มที่จะเป็นที่ไหนรอติดตามได้เลยครับ
เนี่ยนะกี้ที่
เป็นไงทุกคนผมพาทุกคนไปฝั่งซ้ายมาแล้วไปนั่งเรือชิวๆชมบรรยากาศธรรมชาติมาแบบเต็มที่เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปฝั่งขวากันบ้างไปที่พักของเราที่ผมบอกเลยว่าจัดเต็มเรื่องกิจกรรมมากๆไม่ว่าจะเป็นตกปลาทริปนี้ทีมงานผมลงทุนไปซื้อเบ็ดมาเพราะฉะนั้นปลา หมึก กุ้งตกได้แบบฉ่ำๆแน่นอนอันนี้เนี่ยทีมงานผมไปขุดไส้เดือนมาพร้อมที่จะตกเรียบร้อยแล้ว <laughs> อ๋อไม่จริงไม่จริง <laughs> บุเล่นก็ไปชิวๆสบายๆกันนะครับผมเราจะไปกันที่เขานอกโฮมสเตย์เป็นบ้านพักในเกาะช้างนะครับผมไป ลุยกันเลยอีกประมาณ50กว่านาทีซึ่งเรื่องของเส้นทางเนี่ยก็บอกเลยว่าโหดใช้ได้ครับผมเนี่ยมันจะมีทางขึ้นเขาทางที่แบบมันเลี้ยวคดเคี้ยวค่อนข้างเยอะก็ นะใครจะมาก็เตรียมใจไว้นิดนึงนะครับอาจจะมีการเมารถได้เล็กน้อย
Catching a ride home. So my heater's broke, but it's better than walking. Write your numbers down, I'll call.
บรรยากาศเป็นไงทุกคนดีสุดๆเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณที่พักของเราแล้วกับเขานอกโฮมสเตย์ครับผมบ้านพักเกาะช้างซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยใครที่เป็นสายตกปลาสาย fishing วันนี้เนี่ยโอ้โหถูกใจแน่นอนเพราะว่า มีเป็นสะพานลงไปที่ทะเลแบบนี้เลยซึ่งเราสามารถตกปลาตกหมึกกันได้แบบฉ่ำๆเลยครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้เนี่ยเราจะไปตกปลาตกหมึกกันเราก็ต้องถามเคล็ดลับจากเจ้าของโฮมสเตย์อย่างพี่ประทีปของเขานอกโฮมสเตย์ว่าไปตกตรงไหนเนี่ยดีแล้วก็ประวัติความเป็นมาที่นี่เนี่ยเป็นยังไงด้วยไปเราไปข้างในกันเลยครับ เขานอกโฮมสเตย์ โอ้โหบรรยากาศดีนะพี่วิเนี่ย
ครับ
โอ้ ตอนผมขับมานี่แบบว่าเส้นทางโหดใช้ได้
<laughs>
<laughs> แต่ว่าบรรยากาศนี่คือดีเลยครับ
ใช่ครับ เพราะว่าบ้านเราอยู่ปากอ่าวก็จะไกลนิดหนึ่งครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเขานอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เขานอกครับ
วิถีชีวิตเป็นไงครับเนี่ยก็ชิวๆสบาย
จริงๆ เขานอกก็เขาเรียกว่าเป็นรูปแบบประมงพื้นบ้าน
ๆ
ก็คือเป็นชาวบ้านเนี่ยนะครับ นะฮะ แล้วชื่อเขานอกก็คือเป็นชื่อแบบบ้านๆนี่เอง
ครับ
ที่ก็ตั้งออกมา ตั้งชื่อนี้มาเพราะว่าบ้านเราอะอยู่แยกออกจากหมู่บ้าน
อืม
เดิมทีหมู่บ้านที่เราอยู่เนี่ยคือเรียกหมู่บ้านบางเบ้า
ครับ
เนาะ เราแยกออกมาเหมือนอีกเกาะหนึ่งเลย เพราะว่ามันจะมีช่วงรอยต่อเขาเรียกว่าช่องเขาขาด พอเราแยกออกมาปุ๊บเขาก็เลยเรียกว่า เขานอก คนที่อยู่ในหมู่บ้านเขาก็ให้เราอยู่นี่แล้วอยู่เขานอกอยู่เขานอกเป็นสรรพนามหรือเป็นคำนามที่เขาเรียกกันติดปากมาเลยว่าเราอยู่เขานอกก็คือเกาะด้านนอก
อืม
พื้นเพเลยเนาะเราก็เป็นประมงอยู่แล้ว นะฮะเราเริ่มแต่เรา ทำเรือไดหมึก เรือลอบหมึก
ครับ
แล้วก็วางอวนกุ้งอวนปูเราทำทุกอย่างเลยเนาะ
ดูจากชุดพี่ได้เลย
<laughs> แต่สมัยนี้ก็เราก็ผันตัวเนาะ มาทำเป็นบ้านพักโฮมสเตย์
<laughs> ครับ
นะครับ แล้วก็ เป็นเกี่ยวกับตกหมึกตกปลาอยู่กับบ้านเราหนึ่ง feel แรกคือต้องการพักผ่อนเนาะต้องการพักผ่อนในรูปแบบของเราคือแพ็กเกจเนาะเป็นแพ็กเกจของเราก็เป็นแบบกินนอนอยู่กับเราพร้อมนะฮะมีอาหารการกินให้พร้อมเลย
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็กิจกรรมของเขาที่ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าชอบคือตกหมึกตกปลา
อ่าครับ
นะฮะตกหมึกตกปลาเนี่ยลูกค้าเขาก็มีของเขามาเองมีเบ็ดมาเองเหยื่อมาเอง
อืม
แต่เราก็มีธรรมชาติให้ก็คือสถานที่ตกหมึกตกปลาให้
ก็มาชิวๆกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรามาถึงที่นี่ขายขนาดนี้ว่าต้องมาตกปลาต้องมาตกหมึก
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปลุยซะหน่อยนะฮะ
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวพาไปลุยฮะ
ผมว่า มันต้องได้มั้งแหละ ทีมผมนี่เตรียมวาซาบิซีฟู้ดน้ำจิ้มมาพร้อมแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องได้นะครับวันนี้ไปขอบคุณพี่ประทีมากเลยนะครับไม่รบกวนเลยครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผมครับ <chuckles>
โอเค
ใครอยากจะมาพักผ่อนเขานอกโฮมสเตย์บ้านพักเกาะช้างมีห้องพักทั้งโซนริมน้ำโซนบนบกให้เลือก มีอาหารปิ้งย่าง กุ้งหมึกหอยเชลล์หรือใครอยากจะร้องคาราโอเกะที่นี่ก็มีให้ร้องด้วยนะครับ เรือคายักก็สามารถมาพายเล่นกันได้ และในส่วนของน้ำดื่มน้ำแข็งกาแฟโอวัลติน บริการตลอดการเข้าพักไปเลยครับ
วันนี้ก็เรียกได้ว่าเต็มที่แล้วนะทุกคนไปชมธรรมชาติสวยๆ แล้วก็มาทำกิจกรรมมันๆตกปลากัน ซึ่งแน่นอนว่าทุกกิจกรรมนี้เหนื่อยอยู่แล้วครับ เราก็ต้องมาเติมพลังกันสักหน่อย ซึ่งที่เขานอกโฮมสเตย์บ้านพักเกาะช้างเนี่ยคือมีซีฟู้ดให้แบบจัดเต็ม แน่นอนครับผมทะเลอยู่ตรงนี้ซีฟู้ดอยู่ตรงนี้ไม่ต้องถามว่าสดไหมสดแน่นอน ซึ่งเมนูเนี่ยก็มีทั้งนี่ครับผมปลากระพงซอสน้ำปลาดูดิ ทอดมากรอบๆน่ากินมาก แล้วก็นี่นะครับผมเป็นในส่วนของปู แล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลามาให้ด้วย แล้วก็นี่ทุกคนดูต้มยำทะเล นี่มาทะเลจะขาดต้มยำไปได้ไงดูเครื่อง เขาให้มาแบบแน่นๆ จุกๆเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลย และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยสำหรับที่นี่ก็คือลายบุฟเฟ่ของเขาเขาจะมีลายบุฟเฟ่เผา ซึ่งก็จะมีทั้งหอย มีหมึก และก็มีกุ้งด้วยครับผม คือตรงนี้เนี่ยผมชอบมากนะ แล้วก็ซีฟู้ดที่เขาให้มาเนี่ยหมึกเนี่ยไม่ได้ให้มาธรรมดานะ เป็นหมึกสดนะครับผมกัดไปเนี่ยมีความกรอบมีความเด้งแน่นอนแม่ ทำกิจกรรมมาทั้งวัน อยู่ทะเลมาทั้งวัน อันนี้แหละซีฟู้ดกันสักทีมา นี่เรามาเปิดกันที่ไลน์บุฟเฟ่เลยนี่ดู ดู ดูนะบุฟเฟ่นะ เติมไม่อั้นหมึกสดๆปาดปรื้ดสักหน่อย น้ำจิ้มเขาผมชอบมาก ความหวานความเค็มกำลังนัวได้ที่เลยทุกคนแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากกินมากเลย ดูต้มยำดิ ดูเครื่อง ดูเครื่องซะก่อน ดู แล้วสีแบบแซ่บๆเลยอะตรงนี้คือกลิ่นหอมมาก มา นี่ดูต้มยำเครื่องแน่นๆ ตัวกุ้งนี่คือสดมากนะ มีความกรอบ มีความเด้ง แล้วตัวเครื่องเขาเนี่ยนัวนัวแล้วก็แบบว่าจะเป็นสไตล์แบบแซ่บๆเลยอะใครที่ชอบกินแซ่บนี่โห อันนี้นี่คือจัดเต็มเลยทุกคนก็ สำหรับทริปนี้ก็เรียกได้ว่าเต็มที่มากเลยนะครับ ก็การเที่ยวเกาะช้างของเราในทริปนี้ เราจะมากันถึง 4 วัน 3 คืน ซึ่งช่วงแรกที่เราทุกคนกำลังชมอยู่เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ผมเนี่ยพาทุกคนไปชมธรรมชาติตกปลาชิวๆเดี๋ยวหลังจากนี้ ผมจะพาทุกคนไปดำน้ำกันบ้าง ไปชมความสวยงามของโลกใต้ทะเลที่เกาะช้างว่ามันจะสวยงามขนาดไหนปะการังแบบแน่นๆ <laughs> จะเป็นยังไงรอชมกันได้ใน EP หน้า แต่ตอนนี้เราก็ เชียร์ครับทุกคน ดูนะครับ ตักได้ไม่อั้น ผมกินแบบนี้ได้แบบฟินๆดู